ใครตัดสินใจที่จะมาง้อคุณแบบกระทันหันขอไพ่บอกทีนะคะ ขอพลังงานของคนที่ตัดสินใจจะมาง้อคุณแบบกระทันหันหน่อยนะคะ เขาคือใคร ใครจะมาง้อคุณแบบกระทันหัน ขอไพ่บอกที แปดไม้ คนธาตุไฟเมษสิงห์ธนู The Lover นะคะ พลังงานของคนราศีเมถุน The High Priestess นะคะ พลังงานของคนธาตุน้ำ มีนกรกฎพิจิก แปดถ้วยพลังงานของคนธาตุน้ำ คนรักนะคะ คนที่มีความหวั่นไหว มีความไม่แน่ใจนะคะ ขี้หึงด้วย น้อยใจนะคะ แล้วก็มีการนิ่งเงียบจากคุณไป ห่างเหินจากคุณไป คนรักที่ก่อนหน้านี้ไม่ไว้ใจในความรัก ไม่มั่นใจในตัวคุณ เกิดการหึงหวง การระแวง ความไม่ไว้ใจ ความไม่มั่นใจ งอนกันนะคะ นิ่งเงียบห่างเหินจากกันไป หันหลังให้กันนะคะ เขานั่นเองคือคนที่ตัดสินใจแล้ว จะมาง้อคุณแบบกระทันหัน พุ่งตรงมาหาคุณ มาหาคุณเพียงคนเดียวนะคะ รู้ใจตัวเองด้วยนะคะ แล้วก็อยากปรับความเข้าใจแล้วไม่อยากอยู่ห่างไกลแบบนี้แล้ว ยิ่งห่างยิ่งเงียบความสัมพันธ์ยิ่งดูเหินห่างเขาไม่อยากจะห่างจากคุณ เขาจึงตัดสินใจที่จะมาง้อคุณนั่นเองนะคะ